ปูติน!ออกโรงพร้อมรบอังกฤษ โจมตีถึงลอนดอน วันที่ 23 กันยายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash bigwar อังกฤษ ประกาศจะเอาสินทรัพย์รัสเซียที่ยึดไว้จำนวน 25,000 ล้านปอนด์เอาไปเปย์ให้ยูเครนซื้ออาวุธ ซื้อจากสหรัฐซื้อจากประเทศตัวเอง แต่เอาตังค์รัสเซียไปจ่าย ปูตินลั่น พร้อมรบอังกฤษค้านเป็นคีย์หลักหนุนยูเครน และยุโรปให้รบรัสเซีย เตือนอีกว่าอาวุธของรัสเซียนั้นสามารถโจมตีที่ใดก็ได้ในโลกนี้ และลอนดอนก็จะไม่รอด มาดูกันนะคะ สถานการณ์เครียดล่าสุดนี้มันเป็นยังไงทำไมสหราชอาณาจักรที่เพิ่งมีข่าวดีว่ารองรับปาเลสไตน์กับบี้รัสเซียหนัก รัฐบาลสหราชอาณาจักรออกมาประกาศนะคะ ว่ามีแผนการปล่อยเงินกู้ก้อนใหม่ให้ยูเครน โดยใช้สินทรัพย์รัฐบาลรัสเซียที่ถูกอายัดไว้ในประเทศ มูลค่า 25,000 ล้านปอนด์เป็นทุนสนับสนุน ซึ่งอาจเป็นแบบอย่างให้กับข้อเสนอ แก่อีกหลายประเทศจะใช้วิธีเดียวกันนี้ โดยเฉพาะ EU หรือสหภาพยุโรป คือนำร่องจัดก่อนว่างั้นเถอะ คนออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้คือราเชล รีฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหราชอาณาจักร ที่ต้องบอกสหราชอาณาจักรคือไม่ใช่แค่อังกฤษค่ะ UK United Kingdom หรือบริเตนใหญ่ ได้นำเสนอแผนการนี้ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหภาพยุโรปหรือ EU ในการประชุมที่กรุงโคเปนเฮเกนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เอง ยืนยันว่าเงินกู้นี้จะเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศ อ้างว่าเอามาค้ำประกัน แต่ค้ำประกันเงินใครไม่บอก ก็คือเอาเงินของรัสเซียนั่นแหละไปใช้ เรียกว่าใช้คำให้มันดูดีแค่นั้นเอง ยืนยันว่านี่ไม่ใช่การยึดทรัพย์สินรัสเซียอย่างถาวรนะ ทรัพย์สินมูลค่า 25,000 ล้านปอนด์จะถูกนำมาใช้เป็นทุนสำหรับโครงการเงินกู้ชดเชยค่าเสียหายให้กับยูเครน คุณตัดสินไปเลยว่ารัสเซียเป็นฝ่ายผิด และคุณตัดสินไปเลยว่าจะเอาเงินรัสเซียไปชดใช้ แต่อ้างว่าไม่ได้ยึดนะ แต่เอามาใช้จะไปเอาคืนได้เมื่อไหร่ กระทรวงการคลังระบุว่าจะ ทำงานสอดประสานกับ EU เรียกว่าสหราชอาณาจักรเป็นแกนนำจริงๆ จะประสานงานกับคลังของ EU ดำเนินการเรื่องนี้ปลดล็อกแหล่งเงินทุนได้เต็มมูลค่าของทรัพย์สินที่ถูกเก็บไว้ในสหราชอาณาจักร ก็คือ ซื้ออาวุธได้เท่ากับเงินที่ยึดเข้ามา และเอาเป็นหลักประกัน ยูเครนมีเงินใช้ที่ไหน ถ้ายูเครนเบี้ยวล่ะ นั่นก็คือยึดทรัพย์รัสเซียใช่ไหม และอย่างกะล่อนบอกว่าเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศเห็นไหมคะ วันนี้มันไม่มีความละอายแล้วสำหรับฝั่งตะวันตก ที่จะทำอะไรก็ได้ ไม่สนใจกฎหมายที่ตัวเองสร้างขึ้นด้วยซ้ำ EU กำลังพิจารณาข้อเสนอนี้จะออกเงินกู้ให้ยูเครน 172,000 ล้านยูโร แปลเงินสดรัสเซียที่โดนยึดทรัพย์ แล้วก็ จะทำให้เป็นพันธบัตรโดยไร้ดอกเบี้ย และคิดว่าวิธีนี้จะหลีกเลี่ยงข้อกล่าวหายึดเงินโดยตรง โถ เวลาศาลจริงๆที่มีความยุติธรรมก็เห็นชัดว่าจงใจบิดเบือนจนใจขโมย ยูโรเคลียร์ไม่ค่อยเห็นด้วย เขาเป็นสถาบันเอกชนที่ถือครองทรัพย์สินรัสเซีย มูลค่า 185,000 ล้านยูโร ในเบลเยียม เอาไป 170,000นั่นคือหมดเลย เพราะว่าเอาไปก่อนหน้านี้รอบหนึ่งแล้ว ออกมาเตือนว่านโยบายนี้อาจทำให้อังกฤษนั่นแหละ หรือยูโรเคลียร์เผชิญความเสี่ยงทางกฎหมายที่จะถูกรัสเซียฟ้องกลับ กระทบความสมบูรณ์ทางภาคการเงินของยุโรปและของโลกเอง กลัวหรือเปล่า ไม่กลัวหรอกค่ะ ถ้ากลัวแล้วจะประกาศออกมาทำไม ประกาศนี่ก็แปลว่าทำแล้วนั่นแหละ อีกคนค่ะ คริสติน ลาการ์ด ประธานธนาคารกลางยุโรป ต่อต้านการยึดทรัพย์สินโดยตรงนี้ กังวลและต้องการเห็นรายละเอียดอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร นั่น สิ่งเหล่านี้จะทำให้รัสเซียฟ้องร้องค่าเสียหายได้อย่างยับเยิน ใครก็ตามที่ลงนามการันตีอันนี้จะโดนหมด มาครงแห่งฝรั่งเศสเองก็ไม่เห็นด้วยและเตือนผลที่ตามมาทั้งในระยะกลางและระยะยาว มันจะโดนทั้งอังกฤษและ EU และประเทศที่ลงนามร่วม รัสเซียฟาดยับค่ะ วันนี้คือการปล้นกันชัดๆ เครมลินซัดตรงว่าอังกฤษเป็นผู้สนับสนุนหลักผลักดันสงครามกับรัสเซีย ต้องการยืดเวลาความขัดแย้งในยูเครน และขัดขวางการเจรจาสันติภาพที่สหรัฐนำทางหรือนำร่อง นั่นก็คือรัสเซียมองว่าสหรัฐจริงใจอยากจะหยุดอยากจะยุติสงคราม จะด้วยเหตุผลว่ามันขาดทุนแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คนที่ขัดขวางหลักก็คือ UK ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐเยือนกรุงลอนดอนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นายกรัฐมนตรีอังกฤษเคียร์ สตาร์เมอร์ก็เรียกร้องทรัมป์ให้เพิ่มแรงกดดันต่อรัสเซีย ดมิทรี เพสคอฟ โฆษกเครมลินออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้บ่ายๆนะสหราชอาณาจักรคือหนึ่งในผู้นำของกลุ่มที่ต่อต้านและสนับสนุนสงครามกับรัสเซีย เพสคอฟ โฆษกเครมลินก็คือโฆษกปูตินนะคะ ออกมาพูดแบบนี้ผู้แทนปูตินนั่นแหละ ซึ่งแน่นอนปูตินต้องรู้อยู่แล้วสหราชอาณาจักรคือแกนนำคือ key master เพสคอฟกล่าวว่า เขาให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์นะเมื่อวันอาทิตย์นี้เอง เขาบอกว่า บทบาทของกลุ่มพันธมิตรแห่งความเต็มใจนำโดยอังกฤษฝรั่งเศส แคนาดาโปแลนด์และประเทศอื่นๆซึ่งทางฝั่งของฝรั่งเศสก็ไม่ได้บอกมีใครนะคะจัดหาอาวุธเงินทุนและการคุ้มครองทางการทูตให้กับเคียฟนั่นคือแสดงตัวเป็นปรปักษ์กับรัสเซียอย่างชัดเจนก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีปูติน!ออกคำเตือนรุนแรงกับสหราชอาณาจักรเกี่ยวกับการโอนเงินที่จะจากรัสเซียไปให้ยูเครนไม่ว่าจะรูปแบบใดและนับวันสหราชอาณาจักรได้แสดงตนอย่างเปิดเผยเป็นปรปักษ์ต่อรัสเซียสิ่งนี้จะได้รับการตอบสนองอาวุธของรัสเซียโจมตีที่ใดก็ได้ไปที่ไหนก็ได้ทั่วโลกและขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงโอเรชนิกของรัสเซียไปถึงลอนดอนได้ไม่เกิน 20 นาทีค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20% เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493